เรามักจะได้ยินเรื่องราวชัยชนะทางการกีฬาที่น่าประทับใจอยู่บ่อยๆนะคะ แต่ในบางครั้งมันก็มีชัยชนะบางอย่างที่มันพิเศษกว่านั้น คือเป็นเรื่องราวที่มีทั้งเบื้องลึกเบื้องหลัง มีกลยุทธ์ที่เหนือชั้น แล้วก็มีรายละเอียดที่น่าทึ่งมากๆซ่อนอยู่ วันนี้เราเลยรวบรวมข้อมูลจากสื่อหลายแห่งที่นำเสนอเรื่องราวตรงกัน เพื่อมาเจาะลึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการกีฬาไทยกันค่ะ
ใช่เลยครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่พัทยา ซึ่งเอ่อมันไม่ใช่แค่การคว้าเหรียญทองธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเรื่องของการวางแผน ความเป็นผู้นำ แล้วก็การประยุกต์ใช้ทักษะที่อาจจะไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย
หัวใจของเรื่องราวก็คือการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงนำทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบด้วยพระองค์เอง แล้วก็คว้าชัยชนะมาได้สำเร็จ คำถามที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ก็คือ เบื้องหลังชัยชนะครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง และในวันแข่งขันรอบสุดท้าย ซึ่งเป็นวันตัดสิน มีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ต้องบอกเลยว่าชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยแม้แต่น้อยเลยครับ แต่เป็นผลลัพธ์ของการเตรียมตัวมาอย่างยาวนาน แล้วก็การวางกลยุทธ์ที่คือเฉียบคมมากๆ วันนี้เราจะค่อยๆ แกะรอยเหตุการณ์ในวันนั้นกัน ตั้งแต่บรรยากาศช่วงเช้าก่อนแข่ง ไปจนถึงรายละเอียดที่เกิดขึ้นกลางทะเล แล้วก็วินาทีที่ตัดสินชัยชนะเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่บรรยากาศของวันแข่งขันรอบตัดสินกันเลยนะคะ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ อ้างอิงตามเวลาในแหล่งข้อมูลนะคะ ที่โรงแรม Ocean Marina Yacht Club พัทยา ซึ่งบรรยากาศในวันนั้นต้องบอกว่ามีความพิเศษมากๆเลย
พิเศษกว่าวันอื่น ๆ ครับ เพราะเป็น race สุดท้ายของการแข่งขันประเภท Keelboat เอส เอส แอล สี่สิบเจ็ด แล้ว และที่สำคัญก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแข่งขันด้วยพระองค์เอง รวมถึงยังมีพระชายาในสุลต่านรัฐปะหัง แห่งมาเลเซีย ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญของเราเลยนะครับ ก็เสด็จมาทอดพระเนตรด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ครับทำให้บรรยากาศมันมีความเข้มข้น แต่ก็ทรงเกียรติในเวลาเดียวกัน
การแข่งขันประเภท Keelboat เอส เอส แอล สี่สิบเจ็ด นี่มันมีความเฉพาะเจาะจงอย่างไรคะสำหรับผู้ฟังที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับการแข่งเรือใบมากนัก
เป็นคำถามที่ดีครับ Keelboat เนี่ยคือเรือใบประเภทที่มีกระดูกงูถ่วงน้ำหนักขนาดใหญ่ไว้ใต้ท้องเรือ มันทำให้เรือมีความเสถียรสูงมาก ไม่โคลงเคลงง่ายแม้ในสภาวะลมแรง ส่วน เอส เอส แอล สี่สิบเจ็ด ก็คือชื่อคลาสของเรือ ซึ่งเป็นเรือที่ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีสูง แล้วก็ต้องอาศัยทีมเวิร์กที่มั่นยำมากๆ
อืม
ดังนั้นการแข่งขันในคลาสนี้เนี่ยมันเป็นการวัดฝีมือของทั้งทีมจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ฝีมือของใครคนใดคนหนึ่ง
เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นเรือที่ต้องใช้ความเป็นทีมเวิร์กสูงมาก และในทีมชาติไทย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ก็ต้องทรงมีบทบาทสำคัญในฐานะนักกีฬาด้วยใช่ไหมคะ
ยิ่งกว่านั้นอีกครับ พระองค์ไม่ได้ทรงเป็นเพียงลูกเรือคนหนึ่งนะ แต่ทรงมีบทบาทเป็นนักกลยุทธ์หรือ strategist ของทีม
นักกลยุทธ์ หมายถึงว่าเป็นคนวางแผนหลักของทีมเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ ตำแหน่งนี้เปรียบเสมือนเป็นเอ่อเป็นสมองของเรือเลยก็ว่าได้ คือต้องเห็นสถานการณ์จริงตรงหน้า ต้องอ่านทิศทางลม อ่านกระแสน้ำ แล้วก็วิเคราะห์ตำแหน่งของคู่แข่งแบบเรียลไทม์เพื่อตัดสินใจว่าจะให้เรือแล่นไปในทิศทางไหน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ทั้งประสบการณ์และความคิดวิเคราะห์สูงมากๆครับ
แล้วภาพที่สื่อต่างๆนำเสนอก็ยืนยันได้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่าทรงทุ่มเทกับบทบาทนี้มาก
ชัดเจนมากครับ เพราะในช่วงเช้าก่อนการแข่งขันเนี่ย ได้ส่งเข้าร่วมประชุมวางแผนกับนักกีฬาทั้งทีมเลย เพื่อกำหนดยุทธศาสตร์สำหรับเรสสุดท้ายโดยเฉพาะ
แล้วก็ยังมีอีกภาพหนึ่งที่น่าประทับใจมากๆด้วยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงไปที่เรือ
ใช่ครับ เป็นภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินลงไปในเรือใบ เอส เอส แอล สี่สิบเจ็ด ของทีมชาติไทย เพื่อพระราชทานกำลังใจแก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วก็ทีมงานทุกคนอย่างใกล้ชิดก่อนแข่งเลย เป็นภาพที่สื่อถึงกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับทีมในวันตัดสินเลยครับ
เอาละค่ะ หลังจากเตรียมตัวแล้ววางแผนกันอย่างดีแล้ว พอถึงเวลาลงสนามจริง สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ การที่บอกว่านี่คือเรสที่ แปด หมายความว่าเขาแข่งกันมาแล้ว เจ็ด ครั้งก่อนหน้านี้ใช่ไหมแล้วคะแนนที่ทีมไทยนำอยู่ เจ็ด แต้ม ถือว่าเยอะแค่ไหนคะ ในการแข่งขันระดับนี้
ถูกต้องครับ การแข่งขันเรือใบจะแข่งกันหลายรอบ หรือที่เรียกว่าเรส แล้วก็นำคะแนนรวมมาตัดสิน ซึ่งก่อนเริ่มเรสสุดท้ายเนี่ย ทีมไทยมีคะแนนรวมนำทีมมาเลเซียที่เป็นอันดับสองอยู่เจ็ดคะแนน ถามว่าเยอะไหม ก็ต้องบอกว่าเป็นคะแนนที่สร้างความได้เปรียบทางจิตวิทยาอย่างมากครับ
อ๋อ
มันทำให้ทีมไทยลงแข่งในเรสสุดท้ายแบบที่ไม่ต้องกดดันเท่าคู่แข่ง คือไม่ต้องแล่นแบบเสี่ยงเพื่อทำคะแนน แต่สามารถคุมเกมแล้วก็เล่นตามแผนที่วางไว้ได้เลย
ฟังดูเหมือนจะแข่งสบายๆเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อยู่ใช่ไหมคะ เห็นว่าการแข่งขันในวันนั้นเริ่มช้ากว่ากำหนด
ใช่ครับ นั่นคือเรื่องของลม ซึ่งเป็นหัวใจของการแข่งเรือใบเลย ในวันนั้นสภาพลมค่อนข้างเบา ก็เลยทำให้ต้องเลื่อนเวลาออกสตาร์ทจากเดิมไปเป็น สิบสองจุดสี่ห้า นาที เพื่อรอให้ลมมีความแรงที่เหมาะสม ซึ่งความล่าช้านี้ก็อาจส่งผลต่อสมาธิของนักกีฬาได้เหมือนกัน แต่ดูเหมือนทีมไทยจะรับมือได้ดีมากครับ
แล้วพอการแข่งขันเริ่มขึ้น จุดไหนที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ของการแข่งขันเลยครับ ในการแข่งเรือใบเนี่ยจะมีทุ่นลอยน้ำวางไว้เป็นเครื่องหมายให้นักแข่งต้องแล่นเรืออ้อม ทุ่นที่สำคัญที่สุดทุ่นหนึ่งเรียกว่า ทุ่นเหนือลม ซึ่งเป็นทุ่นที่อยู่ต้นทางลม การที่ทีมไหนสามารถแล่นไปถึงและอ้อมทุ่นนี้ได้ก่อน จะสร้างความได้เปรียบมหาศาลเลย
อ๋อ มันเหมือนกับการชิงเข้าโค้งด้านในของสนามแข่งรถหรือเปล่าคะ ที่ใครเข้าได้ก่อนก็จะมีโอกาสทิ้งห่าง
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ ใช่เลย เพราะเมื่อเราอ้อมทุ่นเหนือลมได้ก่อน เราจะอยู่ในตำแหน่งที่รับลมได้ดีกว่า แล้วก็สามารถบังลมของเรือคู่แข่งที่ตามมาข้างหลังได้ทำให้เรือของพวกเขาวิ่งได้ช้าลง
ค่ะค่ะ
จากจุดนั้นเองครับที่ทีมชาติไทยสามารถควบคุมเกมไว้ได้ทั้งหมด แล้วก็ค่อยๆ ทิ้งห่างคู่แข่งไปเรื่อยๆ จนเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งในเรสสุดท้าย ด้วยเวลา สี่สิบเอ็ด นาที สี่สิบสาม วินาที
โอ้โห เป็นการปิดท้ายที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ คือไม่เพียงแต่คว้าแชมป์จากคะแนนรวม แต่ยังชนะในเรสสุดท้ายเพื่อตอกย้ำชัยชนะอีกด้วย แล้วผลสรุปเหรียญรางวัลอย่างเป็นทางการเป็นอย่างไรคะ
ผลอย่างเป็นทางการก็คือ เหรียญทองเป็นของทีมชาติไทยตามคาดครับ เหรียญเงินเป็นของทีมชาติมาเลเซีย และเหรียญทองแดงเป็นของทีมชาติเมียนมา และหลังจบการแข่งขันทันที ก็มีพิธีการเล็กๆ แต่เปี่ยมด้วยความหมายเกิดขึ้นที่เรือด้วยครับ
ยังไงคะ
คือการเชิญธงชาติไทย ธงมหาราช แล้วก็ธงราชินี ขึ้นสู่ยอดเสาของเรือ เอส เอส แอล สี่สิบเจ็ด ครับ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติในวโรกาสที่ทรงนำทีม คว้าชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์นี้
และชัยชนะครั้งนี้มันน่าทึ่งยิ่งกว่าเดิมเมื่อเรามองลึกลงไปในเบื้องหลังใช่ไหมคะ ว่าแท็กติกที่เฉียบคมในสนาม มันมีที่มาจากทักษะอีกด้านหนึ่งที่หลายคนอาจนึกไม่ถึง
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ สิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องนี้คือ ชัยชนะไม่ได้มาจากแค่ประสบการณ์ในการฝึกซ้อมและแข่งขันเรือใบที่ทรงสั่งสมมาหลายปีเท่านั้น แต่มาจากสิ่งที่เรียกว่า ทักษะข้ามศาสตร์ หรือ transferable skills
ทักษะข้ามศาสตร์
ใช่ครับ คือการที่ทรงนำทักษะจากการเป็นนักบิน มาประยุกต์ใช้กับการเป็นนักกลยุทธ์เรือใบ
ทักษะจากนักบินเหรอคะ หมายถึงเรื่องอะไรบ้างคะ มันเชื่อมโยงกันได้อย่างไรคะเนี่ย
สิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะ คือนักบินถูกฝึกให้มองภาพรวมจากมุมสูง หรือที่เรียกว่า macro view ครับ พวกเขาสามารถอ่านทิศทางลมในภาพใหญ่ได้ จากการสังเกตรูปแบบของเมฆที่อยู่ไกลออกไปเป็นกิโลเมตร หรือมองเห็นแนวปะทะของลมจากการเปลี่ยนแปลงของสีผิวน้ำในระยะไกล
โอ้โห พอจะนึกภาพออกเลยค่ะ
ในขณะที่นักกีฬาเรือใบส่วนใหญ่ จะคุ้นเคยกับการมองภาพระยะใกล้ หรือ micro view คือการโฟกัสกับสภาพลมและคลื่นที่อยู่รอบๆตัวเรือเป็นหลัก
อ๋อ
การนำทักษะมองภาพถ่ายแบบนักบินมาใช้เนี่ยทำให้ทีมสามารถวางแผนเส้นทางเดินเรือล่วงหน้าได้แบบว่า สองถึงสาม step ก่อนที่คู่แข่งจะทันสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของลมด้วยซ้ำมันคือความได้เปรียบที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
สุดยอดไปเลยค่ะ
แต่ส่งผลมหาศาลต่อผลการแข่งขันเลยครับ การตัดสินใจว่าจะแล่นเรือไปทางซ้ายหรือขวาของสนาม ไม่ได้มองแค่ลมตรงหน้า แต่เป็นการคาดการณ์ว่าลมในอีก ห้า หรือ สิบ นาทีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร โดยอาศัยการอ่านสัญญาณจากธรรมชาติตามหลักการบินเลย นี่คือสิ่งที่ทำให้บทบาทนักกลยุทธ์ของพระองค์โดดเด่นและมีประสิทธิภาพอย่างยิ่งครับ
ไม่เคยนึกภาพการเชื่อมโยงสองทักษะนี้เข้าด้วยกันเลยค่ะ มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อคำว่าทักษะด้านกีฬาไปเลย ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายหรือการฝึกซ้อมในสาขานั้นๆ อย่างเดียว แต่คือการนำประสบการณ์ทั้งชีวิตมาประยุกต์ใช้ได้อย่างชาญฉลาดจริง ๆ
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจของความสำเร็จในครั้งนี้เลยครับ คือการผสมผสานศาสตร์การกีฬาทางน้ำเข้ากับศาสตร์การบินได้อย่างลงตัวทำให้สามารถคาดการณ์และตัดสินใจได้เฉียบคมกว่าคู่แข่ง
เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งมากค่ะ และหลังจากชัยชนะกลางทะเลแล้ว เรื่องราวก็ดำเนินมาถึงช่วงพิธีการบนฝั่งในช่วงเย็นของวันเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดห้าห้า นาที ก็มีพิธีพระราชทานเหรียญรางวัลอย่างเป็นทางการ ซึ่งภาพที่เราได้เห็นจากสื่อต่างๆ ก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่ง เสด็จไปยังบริเวณประรำพิธีครับ
อืม เราอาจจะไม่ต้องลงรายละเอียดของพิธีการทุกขั้นตอน แต่ช่วยเล่าถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของพิธีนั้นให้เราฟังหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดและเป็นภาพประวัติศาสตร์ ก็คือวินาทีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นผู้พระราชทานเหรียญรางวัล โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในฐานะนักกีฬาทีมชาติไทย ได้ทรงนำทีมนักกีฬาเรือใบทั้งหมด เข้ารับพระราชทานรางวัลเหรียญทองจากพระหัตถ์ของพระองค์ท่านโดยตรง
โอ้โห
เป็นการปิดฉากวันแห่งประวัติศาสตร์อย่างสมบูรณ์และสมพระเกียรติที่สุดครับ
จากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมดนี้ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวชัยชนะทางกีฬาธรรมดาธรรมดา แต่เป็นบทพิสูจน์ของความเป็นผู้นำ การวางกลยุทธ์ที่ลึกซึ้ง และที่สำคัญคือพลังการมองเห็นความเชื่อมโยงในสิ่งที่คนอื่นอาจมองไม่เห็น
ใช่เลยครับ ชัยชนะครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นกันชัดๆเลยว่า การฝึกซ้อมอย่างหนักคือรากฐานที่สำคัญ แต่สิ่งที่ยกระดับทีมไปสู่ชัยชนะ คือวิสัยทัศน์ของผู้นำและความสามารถในการดึงเอาศักยภาพจากประสบการณ์ทุกด้านมาใช้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจได้อย่างมหาศาลเลยครับ
เป็นเรื่องราวที่ให้แง่คิดได้ดีมากๆเลยค่ะ
และมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจ ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อด้วยนะครับ
อย่างไรคะ
การที่เราได้เห็นว่าทักษะการเป็นนักบินถูกนำมาประยุกต์ใช้กับการแข่งเรือใบได้อย่างน่าทึ่งเนี่ย มันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่า ประสบการณ์หรือความเชี่ยวชาญในด้านอื่น ๆ ของชีวิตเรา ที่บางทีเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลย
อืม
มันสามารถนำมาปรับใช้เพื่อสร้างความได้เปรียบ หรือสร้างความสำเร็จในมิติใหม่ ๆ ของชีวิตเราได้อย่างไรบ้างครับ
จริงด้วยค่ะ บางทีกุญแจสู่ความสำเร็จในเรื่องที่เรากำลังเผชิญอยู่ อาจซ่อนอยู่ในทักษะที่เรามีอยู่แล้ว แต่ไม่เคยนึกถึงมาก่อนก็เป็นได้นะคะ